ปึ๊บ นี่ง่ายไหมครับ เสียดาย
โอ้
จะไม่ให้เหลือเลย
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้งเอาละ
ทำไม้รัดตรงก้นมันจะได้แน่นเนาะ
ไม่อันนี้ก็ได้รู้
แห้งๆครับ แห้งๆมันจะได้ทน สวัสดีครับเปิดคลิปกันบ้านสวนอีกแล้วครับ วัตถุดิบนี้ ห่อข้าวมาได้พ่อไม่เอาข้าวมา สารตะกร้าเหรอ พ่อไม้ไหนทำอ่ะ
วงเลยอ่ะ
ไม้หน้าเนี่ยเหรอ
เออไม่น่าสวนอ่ะ
นี่ ของเด็ด วันนี้ย้ายที่ทำอาหารอีกแล้วครับ ต่อ
อ๋อ อ๋อลูก เอ้าไหน
ทำอะไรกินดีอ่ะ
โธ่ ตัวได้ยังเนี่ยกะ
โอ้ยพ่อเตรียมอะไรมาหน่อยผักเหรอเตรียมผักอะไรอ่ะ
ฮะ เหมือนนั่นน่ะ
ฮะ
พักความ
ผักชี มันต้องได้ใช้อยู่แล้วเหรอเตรียมไว้ก่อน
อันนั้นก็ด้วยชาพักความเนี่ยชาช่วยอย่างอ่ะ
อันนี้ ไม่แน่ใจว่าครึ่งกิโลหรือเท่าไหร่นะผมเห็นมาผมก็เลยซื้อมาเพราะแปลกนะช่วงนี้ยังมีโตเหรอ
เออว่ะ ตัวเลี้ยงก็หา
มัน ไม่ต่อเลี้ยงเหรอ
เรากินได้หมดละ
เออ ทำอะไรกินดีอะ
ถ้าเลี้ยงกินแล้วต้อง
ผมว่าอร่อยสุดนี่น้ำพริกเนาะถ้าเราชอบกินทำกินบ่อยๆนี่คือน้ำพริก
น้ำพริกก็อร่อยอ่ะ
เออ ผมชอบที่สุดแล้วแหละต่อน้ำพริกต่อนี่หอมมาก
ถ้าทำน้ำพริกมันได้หาผักกับอะไรอย่าง หนวดต้มกันอย่างมันมะเขืออะไรอย่างนี้
ครับอันนี้ทำอะไร
อันนี้เขาอุบละอุบเอาอุบโต
อุ๊บเหรอ นี่เอาข้าวสวยมาด้วย คลุกกับข้าว เนาะ
อุบกับข้าวนั่นกะ
คลุกกับข้าวหอมๆใหม่ๆเลยงั้นก็ได้เมนูแล้วครับอุ๊บ
เนี่ยอุบโต
ต่อ
อุบโต
อันนี้ตัว อันนี้พ่อเรียกว่าอุ๊บตัวนางต่อ
ตัวนางโต
<laughs> ถ้าเป็นตัวอ่อนเรียกตัวนางนะครับ
ตัวนางอ่ะ
โอ้นี่งานฝีมือเนี่ยตะกร้า
เราไม่ใช่ความเวลา
เอาไว้ใส่ของแล้วเนาะ
เป็นยังไงเป็น
เครื่องปรุง
ของกินของปรุงเขาเราใส่นั้นเนี่ยถ้าตั้งมันได้
เครื่อง พวกกระเทียมหอมอย่างเงี้ย
เขาใส่ชาลงแล้วละ
โอ้ยทำหลายอันหน่อยก็ได้นะพ่อนะเอาไว้หลายๆอย่างแยกกันเนาะผมว่าเครื่องปรุงไว้หนึ่งอีกหนึ่งแล้วก็พวก เครื่องพวกหอมอ่ะเอาไว้อีก
ความไม่จริง
ที่ทำอาหารผมว่าน่าจะตรงเนี้ยนะ อาจจะต้องทำตรงทำเตามันนะพ่อ
ไหน
เนี่ยตรงเนี้ยเนาะ
น่าท้า
มันโล่งดีอ่ะผมว่าสวยดีนะตรงเนี้ยมันโล่ง
อันท้าในถ้า ตอนหวานนั้นเด็ดทอง
เออ
เราก็ทำพูดอ่ะ
ใช่บ่ายๆตรงนี้แดดจะมาครับพระอาทิตย์ตกทางนี้ โอ้เมื่อคืนฝนตกหนักกันนะว่าน้ำเนี่ยตรงนี้แฉะเลยช่วงนี้นะครับก็จะมาตรงนี้บ่อยหน่อย <laughs> อากาศมันดีครับ มันโล่งดีตรงนี้ครับโอ้ยนกอะไรวะนกปากห่างเหรอ
นกเป็นนกปลาหางเลย
สีขาว สีขาวนะ
ทำใช่นกย่างนะครับนกย่างเต่านกย่างเอาเป็นปลา
นกกระยาง พ่อมาแต่เช้าแล้วเหรอ
ผมก็แก้ไฟฉานจับไม้ฉาน
มาเดี๋ยวให้พ่อทำตะกร้าเสร็จก่อน
เดี๋ยวไปครับ
เดี๋ยวมาดูกันนะหน้าตาจะเป็นยังไง
นะ
ตะกร้าใส่ของ
ได้ใส่เก็บของเขาใส่
นี่ขอดูสักแวบหนึ่งวะ
นะ
ขอดูสักหน่อยเนี่ย
นี่
ดูก้นดูอะไรมัน
มันกลางหน่อยเนอะ
ใช่ทำกว้างอุ้ยนี่ทำไม้รัดตรงก้นมันจะได้แน่นเนาะ
เนี่ย
แล้วตรงนี้ก็จะมีเอาเป็นเขาเรียกว่าอะไรปะ
อันนี้ไพ่หน่อยเอา
ถักเนาะ ถัก ปกติพ่อถัก3เส้นไหมเหรอนี่กี่เส้น
อันนี้สองละสองพอละ
อ๋อถัก2เส้น
สองมันเนี้ยมันหัดดิ
ถ้า3เส้นมันก็จะ
ถ้าสามเส้นสี่เส้นเขาลองจิ้ม
กลม
เขาต้องเอากลางไปกลางไปได้ละ
ครับ
พอละ
เอาสูงไหมพ่อประมาณไหน
ประมาณนี้กะประมาณนี้พอละ
ก็สูงเหมือนกันนั่น
ประมาณนี้ประมาณนี้พอ มา
โอเคเดี๋ยวให้พ่อทำตะกร้าก่อนครับเดี๋ยวมาติดตามกัน ลายมันสารงงอยู่นะครับไม่ได้ถ่ายให้ดู <laughs> ต้องทำจริงนะถึงจะรู้อันนี้พ่อยังงงๆเลยนะ แต่ดูครับเป็นตะกร้ามาสวยเลย เรียบร้อย
นี่เอาละกำนี้
สวยงาม
นี่อันนี้ก็ได้รู้ <laughs> ช่วยอยู่
<laughs> อันนี้เราต้องตัดออกไหมพ่อ
ตัดกะ
ตัดให้มันสวยเนาะ
ตัดไปหน่อยถ้าเขาตัดชั้นลงไปผมได้เขาหนึ่ง
ครับ
จริงๆเลยถ้าตัดอีน้ำติดหลังทู่เนี่ยกำก็มันเนี่ยไปนั่นนะ
ครับ
ก็เลยนั่นมาตีมันกลมตัดก็อะไรอยู่
ตัดก็คือเอามีดกดงี้เราไม่ได้สับเนาะ
ชับไม่ค่อยหมดกันถ้าชับได้
ถ้ามันทับกันหลายอันไม่สวยครับ
เรียบร้อยละ
เรียบร้อยโอ้สวยนะเนี่ย
เอาละ
ใช้งานได้จริงครับใส่คงใส่ของ ตากแห้งเนาะตากให้แห้งไม่ออกลงออกลาไม่โดนน้ำนะครับ ตะกร้าใส่ของเรียบร้อย
ของป้อมของยาวหน่อยมาหน่อยทางชั้นหน่อยก่อน
เดี๋ยวไปตากแดดไว้นะครับ ไปทำอาหารไหมพ่อ
ไปทำอาหาร
เริ่มหิวแล้วนี่พ่อก็ใช้เวลาทำประมาณชั่วโมงไหม ไม่ถึงนะ
โอ้ ผมมาจูม่วงเนี่ย
ชั่วโมงเหรอก่อนหน้านั้นเนาะ
จังจัก เขาจักตอกแล้วก่อนก็ฉาน
ถ้าสารอย่างเดียวอ่ะ
ถ้าสานเดียวแล้ว
ครึ่งชั่วโมงกว่าเกือบชั่วโมงเมื่อกี้ไม่ถึงนะผมว่า
10 นาทีนั่นแหละ
ก็สารขึ้นมานี่แป๊บเดียว
ถ้าฉานอย่างเดียวนะโอเคก็เคกำไม่ได้ละ
ตากแดดไว้นี่ก่อน แห้งๆครับ แห้งๆมันจะได้ทน
นี่ใส่ใช้ไปบนขาบนขืออะไรน่ะ ใส่เอาของไว้อ่ะ
ห้อยเป็นตะกร้าแล้วห้อยบนขาเนาะ
ดีละชานนะถ้าเขากันมดอ่ะกันมดเขาอี
กันมดกันแมง
เอาควักใส่น้ำมาใส่สายทั้งเลยใส่สายใส่คออ่ะ เอาน้ำใส่นั้นมันนวดเข้ารู้
อ๋อเชือกมัน
เชือกมันอ่ะเอาไม้เฮ็ด
เชือก มันจะมาตามเชือกแหละ
นั่นน่ะ
ถ้าเราห้อยไว้แล้วก็ตรงเชือกครับทำเป็นมีน้ำหน่อย
มีน้ำหน่อยให้เริ่มเข้าเริ่มใกล้ละไป
ต่อโอ้โหก็เยอะอยู่นะ
เยอะ
ตามด้วยกระเทียมทอดทุบไว้แล้วครับ จริงๆต้องมีหอมแดงหรือหอมแขกก็ได้โอ้โหไม่ได้เอามาครับไม่เอามาก็ไม่ใส่ไม่เป็นไรครับ เอาตามที่มีนี่แหละ
มีเราใช้ละ
มะเขือเทศลูกเล็กครับ ความเปรี้ยวกลมกล่อม พริกก็หั่นเลยไหมพ่อหั่นสัก 2-3 ท่อนไหม
พี่เหรอ หั่นละพี่ต้องหั่น
หั่นครึ่งหั่นเลยเนาะ ผัดด้วยเลยครับ พริกก็หั่นลงไปด้วยอย่างนี้เลย โอ้2 เม็ดก็เหลือแล้วพ่อ <laughs> เม็ดใหญ่แล้ว
เผ็ดอะไรพี่
อ่ะเครื่องปรุงเดี๋ยวดูเลยเนาะเกลือชูรสผงขมิ้นผงถั่วเน่า
ผงถั่วเน่า เนี่ยน้ำมันๆกระทะลงละ
ง่าย
ลงหมอกละ
ลงบอก
ไม่เป็นเตาเลยนะมีเตาไฟด้วย
เริ่มจากน้ำมันครับ
เอาละครับ
สบาย เจียวกระเทียมให้มันหอมครับ ลมเย็นๆครับคุณผู้ชม
อากาศมันดีเลยทีนี้นะ
ถ้าหน้าหนาว
หน้าหนาว
ค่อยเข้าป่าไผ่อะช่วงนี้มันร้อนเกิน
แล้วครับเราอยู่ต้องกลาง
ใบไผ่ไม่ค่อยมี รส
เอาละครับเกลือ
ใ
ส่เงา มา
ความเข้มข้นหน่อย
เอาละครับ
เอาครับสูง
มาพอละ
ผัดอย่างนี้ก็กินได้แล้วเนี่ยจริงอันนี้พูดจริงนะกินกับข้าวได้นะ
อันนี้อะไรกัน
คลุกกับข้าวได้เลย แต่ว่ามันไม่มีกลิ่นต่อ
โอ้โหกลิ่นต่อมันคล้ายๆน้ำพริกเดี๋ยวนี้
ตัวต่อ
นี่
ปึ๊บ นี่ง่ายไหมครับไม่ยุ่งยากนะคุณผู้ชม
สุดยอด
โอ้โหสีเหลืองๆนี่ออกมาแล้ว พอได้เข้าเครื่องหน่อยนะ
นี่ค่ะ
เครื่องเข้าเนื้อหน่อยครับ คนไปคนมาเข้าเครื่องกลิ่นนี่หอม
กลิ่นหอมขนาดเลย
กลิ่นน้ำลายออกๆแล้วเนี่ย
มานี่ใส่หน่อย
ปิดท้ายครับ ต้นหอมผักชี ซื้อมายังไงก็ได้ใช้
นี่ใช่นะ
เกือบทุกเมนูครับใช้ตลาดต้นหอมผักชี เสียดายวันนี้ลืมหอมแดงครับไม่งั้นจะข้นกว่านี้แน่ๆ
เลยค่ะ มา เอาละ
คนต้นหอมผักชีเข้าก็เรียบร้อย
นี่ครับโอ้ หอมนี่ขนาดมาเลยครับกินด้วยกัน
มา
โอ้โห
เฮ้ย
สุดยอดเลยนะวันนี้
กินบนตองกินบนตอง
อร่อยมาอร่อยนะแต่ต้องถามตอนนี้นะสุดยอดเลยอะ
ไม่ต้องถามแล้วไม่ต้องถามแล้ว
ม้วนตัวเสียงตัวเนี่ย
ของมันอร่อยอยู่แล้ว
โอ้โหมันขนาดกันเลย โอ
เยอะ
้มันหอมลองจิ้มเป่ากันเลย
เปล่าเลยอ่ะ
โอ้
มันแนะนำ คือดูไหล
อีกาโมขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อีกาอีกาโมขนาดอร่อยสุดยอดตัวนี้นะ หมอเตียนเนอะหอม
หอมนะหอมมันจะหอมต่อครับ
หอมนี่ขนาดละ มาโอ้ยกัน
เสียดาย โอ้ย
เท่า
ข้นๆมันสุดยอดเลยนะครับเนี่ย
โอ้
จะไม่ให้ทิ้งเลยครับจะไม่ให้เหลือเลย
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
ไม่ให้เหลือ <laughs> ได้กินในหม้อแล้วเนี่ย
กินแล้วเหรอ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็อร่อยเนอะ
นี่ผัดอย่างนี้เนาะมันจะหอมหอมที่เราผัดอะคุณผู้ชมใส่ขมิ้นหน่อยนะ
ใส่ขมิ้น
ใช่สุดยอดอ่ะ
โอ้ โห เอาละครับ เอาแล้ว
นี่ใช้มือครับใช้มือ
หอม
สุดยอด
มัน บอกมาถูกนะสุดยอดเลยอะ
คลุกนี้เลย เธอ
เอาละ หมดแล้ว
น่าจะมีโต๊ะหน่อยนะพ่อเนาะส่วนไหนกินง่ายกว่านี้
ข่อยทำอยู่ ทำตัวอยู่
มากินด้วยกันครับ
อ่ะ
ต่อ
จากมือเลย
โอ้ยดิกลัวข้าวติดก็เอาน้ำมันหน่อย กลิ่นหอมมากเลยคุณผู้ชม โอ้กินข้าวใช้มือกับใบตองครับ นะ
บอกเท่าสุดยอดเลย
นะ เหมาะ มันอยู่นะต่อหอมมาก
มันอ่ะ
นี่ครับ สะใจมาก หอม อยากกินคั่วไก่ไม่ได้กินนานแล้วมั้ง
คั่วไก่มั้ง
คั่วไก่ก็ใส่ขมิ้นเนี่ยครับ
ใส่กัน
เครื่องเยอะกว่านี้หน่อย ใส่ขิงด้วย
ขิงขมิ้น ตะไคร้
เนี่ย
เนี่ย
ผมว่าต้องกินมือเนี่ยเพราะกินปลาเนาะต้องจับต้องกินนะต้องไม่ใช้มือนี่ไม่เห็นก้างอ่ะ
เนี่ยแหละ เรากินเจ้าหางวัวเนี่ยมันติดมือหมดละยกกระลุมอ่ะ
โขกข้าวเลย
อย่างเนี้ย เหมาะ
กัดไป นะครับฝั่งนี้เป็นทุ่งนา
ท้าแล้วครับผูกข้าวฉันนั่นน่ะ ท้าผูกข้าวอ่ะฉันสวยอ่ะ ช่วงนี้มัน
หน้านาเนาะเขียว
หน้าหนาวนะข้าวที่ว่าโค้งออกอ้าวโถเหมาะ
ผมว่าสวยไม่พอนะ กลิ่นข้าวมันหอม
กลิ่นข้าวแล้วเอาดูถ้าเข้าในเท้าออกโพดพองโพดพองกลิ่นหอมเลยอ่ะเมื่อคืนแค่นั้นเนอะ
ชอบมากเลย กลิ่นแค่ยิ่งแรงเหรอ
แดงอ่ะ
อืม
มันจะเกิดเลยผูกเข้าอย่างนั้นอ๋อเป็นข้าวเจ้ากะ เขาว่าเข้าเนี่ย
ข้าวอะไรที่ว่าที่คุยกันนะข้าวแสงข้าวก่ำไม่มีอ่ะ
ข้าวกำ เอาภาคอีสานมา
ข้าวม่วงข้าวสีม่วงอะครับ
นั่นน่ะ เอามาเติม
เป็นข้าวสวยหรือข้าวเหนียว
เข้าสวย
เอาเมล็ดพันธุ์มาจากภาคอีสานเลย
เขาว่านะ
ตัวใหญ่แบบ แต่รสชาติมันไม่ค่อยเหมือนไอ้ตัว ที่เราซื้อเป็นลังเหลือมันนาน
มัน อันนั้นมันชั่วดูอันนั้นมันหลายวันละแต่มันก็ความอยู่นะแต่ว่าเชมเฉ
อืม ใช่
ตัวฉันลดไปหน่อยนะ
อืม
เดี๋ยวก็อร่อยนะ
อ่ะคนครึ่งแล้วค่ะ
หมด
อ่ะได้
โคกันนั่นน่ะ อยู่ราชาเราโคเนี่ย
คั่วสูตรเนี้ยเนาะ
ชุดเนี้ย เจอพองโทนเจอคอมมินเจอจักมาเจอเกลือของปลาฮะ
แต่ชูรส
ชุดรสฮะ ผิดเนี่ยอร่อย มา
สะใจมาก
สุดยอด
อิ่ม
อิ่มนะครับเรียบร้อยละ โอ้โหวันนี้กินโตะ สุดยอดเลย
อิ่มไม่อิ่มก็ดูครับหมดละเกลี้ยง <laughs> กำลังพอดีเลย ข้าวต่อ สวัสดีจ้าโอเค วันนี้ก็มานี้พอเนาะ
ครับ
ไปแล้วผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับโคตัวสุรสารนะครับกินว่านทุ่งนาโอ้อร่อย
หมอ หมดหม้อหมดถาดหมด
หมดเลย
ตองหมดเลย
มา ไม่ต้องเจียบแล้วครับอันนี้
<laughs> ไม่ต้องล้างแล้วนะ
นี่มันล่างแล้ว